สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ให้ถ่าย
โอ้โห ให้ทายใครจะทายได้ แล้ว
ชื่อมารุโกะ
ใช่เหรอพี่ชื่อฮิซาชิ
อนิเมะเหรอ
<laughs> ใช่อนิเมะ
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อเอกครับ
หนูชื่อปั่น
ปั่น
ใช่
ปั่นน้ำปั่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เสียงดังจังวะ
อ้ามแล้ว อายุเท่าไหร่เนี่ย
ให้ถ่าย
18
โหแก่ไป
เอา15
เด็กไป
โอ้เด็กไปเหรอ16ยังไงก็16ละแบบนี้เออยังไงว่าละ
เอาพี่อ่ะ
พี่18ครับ
โอ้18นี่มหาลัยแล้วปะ
ยังจะขึ้นมหาลัยปีนี้
ว่า นี่
อ่า
เข้ามาทำไม เล่นโอเมะ เออออกไปเถอะ
<laughs> ใครอ่ะใครอ่ะแม่มาเหรอ
แม่แม่แม่
เออก็เรียกแม่มาเล่นด้วยเลย
โอ๊ย
เรียกแม่มาเล่นด้วยเลยสวัสดีครับแม่
ครับ
เฮ้ยแม่น่ารักเกินตอบด้วย
ชื่ออะไร
<laughs> ชื่อเอกครับชื่อเอก
แล้วแม่ยุ่งอะไรเนี่ย
อ้าว แบบต้องรู้จักชื่อดิ ชื่ออะไรคะ
<laughs> ชื่อเอกครับชื่อเอก
เรียนที่ไหนเนี่ย
โอ้โหอยู่เชียงรายครับอยู่เชียงราย
โอ้โหอยู่ไกลแท้ ร้อน
โอ๊ยล็อกประตูก่อน
อ๋อ
เอาผ่อนกูไปไหนของ
เอา โอ้แม่ออกจะน่ารัก
ไม่เอาแม่เขาถามละเอียดเยอะเกินไปไม่ชอบ
เอ้ยแต่แม่ก็แบบว่า friendly ดีนะ ดีอ่ะมีแม่แบบนี้ก็เออ แม่เข้าใจเราน่ะ
ไม่เข้าใจว่าอะไร
<laughs> ช่วงนี้แบบว่าตอนนอนนี่ฝันอะไรไหมอะ
ฝันถึงพี่อ่ะ
โอ้โหเกิน
ไอ้ยา
โอ้ พี่ก็ฝันนะ
ฝันว่าอะไรตกน้ำเหรอ เอาฝันคิดถึงหนูหรือว่าฝันถึงโรงพยาบาล
ฝันถึงวันแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวันอะไรนะ
ไม่ถูก ทำตัวไม่ถูก
เอาที่ฉันได้นั่งดูนั่งข้างเธอ
หนังเรื่องอะไรหรอ
ฝันให้มีดังเรื่องอะไรดีอ่ะเรียกมาได้เลย เป็นคนกรุงเทพใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่ใช่
เป็นคนที่ไหนอ่ะเป็นคนในใจพี่หรือเปล่า
เป็นคนไทย ไม่เล่น
เราสูงเท่าไหร่แต่ทำไมดูแบบว่าตัวสูงเลย
ให้ถ่าย
162อะ
อันนี้คือสูงแล้วเหรอ
<laughs> 65อะ65สูงแล้ว65 68เนี่ย
164
อุ้ย64สูงนะ ถือว่าสูงอ่ะ
พี่เท่าไหร่
พี่เหรอพี่เตี้ย
หมายถึงนิ้วอ่ะ
อ่าอะไรอะไรอะไรเกินเกินเกิน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะอะไรคือนิ้ว
ไม่นิ้วสูงกี่เซนอย่างเงี้ย
<laughs> โอเคโอเคโอเคพี่สูงร้อยเท่าไหร่วะ170เอง
ประมาณเนี้ยเหรอ ใช่ไหม
ฮะ ประมาณไหน
ไม่รู้อ่ะ ช่างมันเถอะ
อ่ะ เราเราสอบยังน่ะ
สอบอยู่
สอบอยู่เหรอ พรุ่งนี้ได้ไปสอบใช่ไหมเนี่ย
หนูสอบออนไลน์
โอ้ยชิลเลยดีเนาะสอบออนไลน์อะภาษาอังกฤษก็แปลแม่งให้หมดเลย
ภาษาจีนนี่ลำบากเลย
เออ อุ้ยแต่เป็นคนจีนใช่ปะทำไมหน้าแบบดูแบบหมวยหมวย ครึ่ง
เซียวจีนนิดเดียว
เซี่ยวใช่ไหมอ๋อ พี่ก็เซี่ยวนะ
เซียวเลยเซียวพระจันทร์
เซี่ยวจีนนี่แหละไหม <laughs> คือแบบว่าพ่อของแม่ไงเป็นจีนแต่ว่าแม่เป็นคนอันนั้นแหละ
พ่อของแม่
ใช่
ตาใช่ไหม
ใช่ตาเป็นคนจีน ก็เลยมีเซี่ยวนิดนึง
เสี้ยวอาทิตย์เหรอ
<laughs> เซี่ยวที่เฉยเลยเฮ้ยนี่ดัดฟันมานานยังเนี่ย
เอ่มปีหนึ่งละมั้ง
ใกล้ได้ออกยังใกล้ได้ออกยังต้องประมาณ2-3 ปีนั่นมั้งใช่ปะ
หนูไม่ค่อยไปหาหมอไม่รู้อีกกี่ปีถึงจะได้ถอน
อ๋อ <laughs> มันต้องไปหาทุกเดือนไม่ใช่เหรอไม่เปลี่ยนทุกเดือน
ก็บ้านหนูเดี๋ยวก็เสี่ยงโควิดเดี๋ยวก็เสี่ยงโควิดเนี่ยติดแล้วเนี่ย
อ๋อเขาก็เลยเลื่อนไปเรื่อยๆใช่ปะ อืมวันนี้อาบน้ำแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหชุดนอนพร้อมเลย
ค่ะอาบแล้วอาบแล้ว
อาบแล้วอ๋อ
มั้ง
อ๋อ กินข้าวยังเนี่ย
ไม่บอกหรอกเขิน
โอ้ <laughs> อันนี้กวนตีนละ <laughs> ไม่บอกเราเขินอ่ะเฮ้ยประเทศเออไม่ใช่จังหวัดอื่นมันก็มีแบบว่าไม่บอกเราเขินอ่ะ คือแบบจังหวัดพี่นี่ก็แบบพูดอะไรกันก็ไม่รู้เต็มเลยไม่บอกเราเขินอ่ะ
อืม
เฮ้ยสวยนั่นอ่ะ
จังหวัดอะไรของพี่ภาคเหนือใช่ไหม
ใช่ใช่ เราสวยนะเราอะ ไม่โคมไฟข้างหลังอ่ะสวยมากอะซื้อที่ไหนอ่ะ
เอามาคุยกับผีได้
หยอกหยอกเข้ามาเข้ามาโอ้ เฮ้ยข้างหลังรกมากเลยเมื่อกี้เห็น
โรคอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปช่วยเก็บไหมเนี่ยโอ้โหอะไรเป็นอะไรไม่รู้อะ
ของหนู
<laughs> ไปช่วยจัดไหมให้พี่ไปช่วยจัดอะ
จากอะไรอ่ะ
จัดของไงโอ้
เออ
แหมไอ้หนูคนนี้มันไม่ได้เลย เขินเลยนะพี่เขินเลยเนี่ย ตกลงอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
ฮะ อยู่กรุงเทพ
โอ้นั่นไงกรุงเทพสาวกรุงเทพน่ารักทุกคน
ใจ เลยโดนใจฉันเลย มันก็ขำน่าเกลียดอย่างเงี้ย
<laughs> ทำไมเกรียนจังเลยวะ ทำไมเราเกรียนจังเลยวะไม่มีแฟนเหรอฮะถามจริง
อืม มีแล้ว
นั่นไงโอ้ไม่ โอ้โหจบแล้ว ทำไมไม่รอพี่ก่อนนะ
คบกันมาจะ8 ปีแหละ เขาแบบเป็นผู้นำ
เป็นผู้นำด้วยชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อบิ๊กชื่อบิ๊ก
อืม <laughs> ชื่อบิ๊กด้วยนะ บิ๊กตู้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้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 
โอ้โหมีแฟนแล้วเหรอเนี่ยถามจริงมีแฟนแล้วเหรอ
ก็
ใช่เหรอใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้แม่ถึงถามไงว่าใคร
โอ้ เกินแล้วแม่ไม่ว่าเหรอเนี่ยแล้วแฟนไม่ว่าเหรอมาเล่นแอปเนี้ย แฟนไม่รู้
ก็ อืมก็มันเล่นเกมอยู่ก็มันเล่นเพื่อน
ก็มันแอปนี้มันก็แบบว่าไม่ใช่แบบเจอแต่ผู้ชายใช่ป่ะนะมันก็แบบหาเพื่อนคุยกับผู้หญิงอะไรอย่างงี้ก็มีใช่ป่ะ
เมคฟีดหาคนเข้าไอจี
<laughs> หาคนเข้าจีเฉยเลย ใช่เหรอหาคนเข้าจีอ่ะมาเอาจีมาเลยเดี๋ยวพี่ไปเข้าเลย จัดไป วาร์ปต้องมาละ
ไอ้เหี้ยพิมพ์ยังไงนี่เอ้ามันไม่ขึ้นไอ้เหี้ยให้หนูอ่ะ หนึ่งนะแบบนึงกูจะรับกล้องเลยดิ
เรารักแก เท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ ขอ เธอแค่ ดูแลแกเวลาที่ร้องไห้ เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปมีใคร
มาเอาเพลงนี้
แค่แก เท่านั้นที่ฉัน อุ๊ย
หืม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
<coughs> อ๋อโอเคโอเคโอเค เอ้ยหาคนเข้าจริงๆน่ะ ทำไมอ่ะ
ซี
เราดังหรือเปล่าเป็นคนดังหรือเปล่าน่ะ
ไม่ดัก
พอดีไม่อยากแบบว่าไม่อยากคุยกับคนดังเลยนะแบบว่า
มันไหลอะไรเนี่ย
กลัวดังอ่ะกลัวดัง
โหหนูมีคนรู้จักหนูแค่สองคนนี้
อืม
พ่อกับแม่
เอา ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่คืออะไรเหรอ
กำปั่น ชื่อกำปั่น
อ๋อคำปั่นคำปัน
กำกำ
อ๋อกำปั่นโอเค
หนูก็ไม่รู้อะไรโดนบันดาลใจให้แม่ตั้งชื่อกำปั่น แต่หนูออกมาก็เรียกว่าปั่น
เฮ้ยแต่ชื่อ <laughs> ปั่นแบบว่าตอนเด็กๆชอบปั่นแล้วเหรอ <laughs> ปั่นรถปั่นรถถีบอะไรอย่างงี้
ปั่นแล้วถีบแล้วพี่ตกบันไดอ่ะ
นะ โอ้เกินเกิน มาเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังก่อนไป
โอเคไปไหนอ่ะ
ก็กะว่าจะ
ไปหาคนที่ใช่
ไปอยู่ในใจปั่นแหละแต่ปั่นเต็มแล้วอะดิที่อ่ะเออ เสียใจ
ร้องไห้สิ
<laughs> ร้องไห้ด้วยนะ อ๋อ หนีทำไมล่ะ อยู่ต่อเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้แบตจะหมดแล้ว
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่ปันหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักจากคำบอกลาไม่ฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ แต่ก็คงไม่ได้เพราะว่าเธอมีคนที่อยู่ข้างๆแล้ว
เอ้ยพี่รู้จักกับพี่ไอ้นี่เหรอ อะไรซินซินอะไรอ่ะ
พี่อะไรพี่อะไรไม่รู้
ก็เขาส่งรูปภาพมาให้หนูดูอะ
<laughs> เขาปั่นคนเนี้ยใครก็ไม่รู้
อ่าโอเค
เพื่อนพี่เองเพื่อนพี่เองคนนี้ อ่ารุ่นน้องที่รู้จักคนนี้ เอาแล้วแล้วเป็นเพื่อนกันเหรอเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่เหรอ ไม่ไม่ไม่ก็เจอกันในนี้แหละนานแล้ว
โอ้โหนานแล้ว โอเคพี่ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
บายเจอกันที่ไหนอ่ะ
ในฝันเนี่ย
นรกเนาะโอเคบ๊ายบาย
โอ้เกิน อุ้ยน่ารักนะน่ารักนะ ชายคนนี้มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆหัวใจ ฉันจะมีแต่เธอเท่านั้นเธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผันเธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวันหัวใจ ฉันจะมีแต่เธอ กินข้าวเลยพี่เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
ได้ได้เดี๋ยวนั่งฟัง
อืม ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลาง <laughs> ร้องไงวะ เธอมีหลากหลายเม็ดทรายทะเลอยู่บนร่างกายเมื่อมอง ในตาของเธอเธอหมอกลง จึงค้นพบเพลงหนึ่งที่พร้อมที่สุดเมื่อเธอได้พูดออกมา ฉัน ที่ไม่บังเอิญและแค่ฝันไป <laughs> ร้องไงก็ไม่รู้อะลืมอะ เปลี่ยนเพลงดีกว่าเพลงอะไรดี
ร้องเพลงอะไรได้ก็เพลงนั้นแหละ
จัดไป แต่ด้วยตอนที่ฉันเพิ่งโดนใครทำร้าย ฉัน เข้าใจในความหวังดีเข้าใจที่เธอแสนดีแต่ว่าฉันคิดถึงเขาทุกเวลา เธอยังไม่ต้องถามได้ไหม ยังไม่ต้องถามว่าฉันรักเธอหรือไม่ เพราะฉันแค่ไม่พร้อมเข้าใจ ใช่ไหมแค่ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ โปรดเห็นใจกันเถอะนะเอาก็ไม่กินข้าวละ
ก็ตั้งใจฟังอยู่
เธอกินข้าวหรือยังจะคิดถึงไม่รู้เหมือนกันอารมณ์ลึกซึ้งจนเกินจะอธิบาย ไปเกิดความเหงาพี่หมุนไมค์หน่อยได้ไหมเสียงไมค์ช็อตอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ลองหมุนนิดนึงถอยแล้วเสียบใหม่
ยังเป็นอยู่ไหม
มันเป็นอยู่
หายยัง
ยังไม่หายแต่ให้อภัยพี่น่ารัก
รู้ได้ไงว่าเป็นพี่
โอ้ยทำไมพี่น่ารักจังเลยวะ เอาแล้วกินข้าวไม่ลงแล้วทีนี้
รู้ได้ไงว่าแบบเป็นพี่
อายุเท่าไหร่อ่ะ
เราอายุเท่าไหร่
ผม18
18
<laughs> ใช่ไหมเท่าไหร่เนี่ย
18
เฮ้ยเท่ากัน
ใช่ เจอคนอายุแบบ17 18เยอะมาก
นึกตอนแรกก็นึกว่าไมค์ตัวเองช็อตที่จริงไม่ใช่
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเสียงมันก็นิดนึงนิดนึง เพลงนี้ดีกว่า มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอและปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม เวลาในวันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหม ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์เธอเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันที่ได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจและลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอก นะ เธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจของผมฉันจะเริ่มชา เหมือนคำว่ารักต้องล่ำลา อยากให้เธอเหลียวหันหลังมาไม่เช่นนั้นอาจมีคนเสียน้ำตา ฉันจะไม่ขอในสิ่งใดแม้มีดาวหล่นตรงหน้าแต่ฉันนั้นจะไม่ไปขอสิ่งเดียวนะตอนนี้ก็คือใจขอได้โปรดตัวเธอนั้นอย่าได้จากไปรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจและลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอรักฉัน
วาร์ปต้องมาเร็วเพื่อนคนดู 555
เหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสีย ใจ <coughs> ไม่ไหวละน่ารักเกิน ทำไมน่ารักจังเลยเนี่ยฮะ
ใช่เหรอ
เออ โหไม่ไหวแล้วแบบว่าจะละลาย
แต่เสียงแบบเพราะนะ
อุ้ยขอบคุณครับ <laughs> อะไร
เป็นคนที่ไหนเนาะ
เป็นคนเชียงรายครับ
ถามที่
ใช่แล้วเป็นคนที่ไหนอะ
เชียงใหม่
เฮ้ย เฮ้ย พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา แล้ว พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาเลย จะยับเอาผมไปเป็นแฟนแล้ว เจอกันเมื่อ2-3 นาทีก่อน ผมยังละอันและสอง กัน ฮับเป็นพี่สาวบอกได้มาเป็นแฟนพี่ก็ฮับผมเป็นน้องชาย เฮ้ยสมัยพี่ น่ารักจังเลยวะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเท่ด้วยอ่ะเออเท่ด้วย
หรอ
เออ ดูทรงแบบนี้ไม่น่ามีแฟนแน่เลย มีป่ะ
ไม่มีไม่มี
ว่าแล้วทำไมอ่ะทำไมน่ารักขนาดนี้ทำไมไม่มีแฟน
ไม่รู้ ไม่มีคนมาชอบ
อืม
ใช่
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ทำไมเรียกเราว่าพี่อะ
เออแล้วเธอชื่ออะไรแล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
พี่ดัชมิว
ชื่อที่รัก
<coughs>
โอ้ย แก้มแดงหมดแล้วเนี่ย
แกมาใครกันนี่
<laughs> โอ้ย
ชื่อดัชมิว
ดัตมิว พ่อชอบกินดัตมิวแน่เลยแบบเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันอะ
วิแต่หน้าเหมือนขวัญมากเลยอะขวัญอุสามณีอ่ะ
เราเลยนะ
เออ ทรงแบบหน้าคล้ายๆสวยอ่ะสวย
อืม ขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วก็อยู่เชียงใหม่ด้วยนะอุ้ยอยู่
ใช่
ภาคเหนือเหมือนกันด้วย
ใช่บังเอิญมาก
บังเอิญมากที่กูกดโดน
เลี้ยงในบ้านเลยเหรอ
สวัสดีครับเมื่อกี้ปัดทำไมอ่ะ
เหมือนคนเออ
ขอโทษค่ะ
ปัด
background ข้างหาพี่
ปัดทำไมอย่าเพิ่งปัดสิคุยกันก่อน
หนูตกใจหนูขอโทษค่ะ
ตกใจอะไร
โอ้
<laughs> ตกใจ
เขาได้ยินเสียงพวกเราใช่ปะ
ฮะอะไร
เราไม่ได้ยิน
อะไร
พี่ได้ยินเสียงเพื่อนหนูไหม
ได้ยินชัดเจนมาก
เขาบอกได้ยินชัดเจนมาก อืม
เอาเมื่อกี้ปัดทำไมอ่ะอยู่ดีก็หัวเราะแล้วปัดเฉยเลย
ก็ มันแบบว่า
แบบว่า
background ข้างหลังพี่สวยมากเลยค่ะชอบ
โอ้ย ชอบแค่ background เหรอ
ชอบพี่ด้วย
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
เอ้ยอันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ให้ทายค่ะให้ทาย
15อ่ะ15
อืม
เข้าคุกได้อะพี่
12
ถูกต้องค่ะถูกมากถูกมาก
ว่า
12น่ารักนะเนี่ยน่ารักแล้วเนี่ยเราเนี่ยน่ารักนะเนี่ย
เก่งอะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้โดนใจ หรือเธอมีวิชา คาถาสะกดใจ หากมองใครรักให้ลองและเธอคนเดียว เด็กดื้อต้องโดนอะไร นะ
อยู่เงียบๆอยู่เงียบๆขอร้องอยู่เงียบๆพวกเธออยู่เงียบ
โดนดู อะไร <laughs>
โอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
ๆโอ้ยร้องเพลงเพอมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคงั้นหนูไปแล้วนะเขินไปแล้ว
<laughs> บ๊ายบาย
ว้าว
บ๊ายบาย
เขินเฉยเลย